ตอนนี้ผมก็ได้ทดสอบระบบโดยการนำมาชาร์จแบตเตอรี่โดรนกินไฟตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยจะเปิดไม่สว่างขนาดนี้นะครับบ้านลูกค้าท่านนี้นะครับอยู่ที่จันทบุรีเป็นเจ้าของสวนทุเรียน อาการนะครับผมของบ้านลูกค้าท่านนี้ส่วนมากไฟชอบดับครับ เลยติดระบบ Hybrid Off Grid ให้นะครับผมเป็นของ LuxpowerTek นะครับจำนวน สาม เครื่องพร้อมแบตเตอรี่ของ แอล วี นะครับขนาด สองร้อย แอมป์จำนวน สอง ลูกครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการขนานเครื่องของ LuxpowerTek สาม เครื่องตัวนี้กันครับ อันดับแรกนะครับให้เรานำสายสัญญาณนะครับผมมาเชื่อมต่อพอร์ต parallel ช่องที่ สอง ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ หนึ่ง นะครับและนำปลายสายนะครับผมไปเชื่อมต่อพอร์ต parallel ที่ หนึ่ง ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ สอง หลังจากนั้นให้นำสายใหม่มานะครับมาต่อที่ parallel ช่องที่ สอง ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ สอง นะครับ
และนำปลายสาย
มาต่อ parallel ช่องที่ หนึ่ง ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ สาม และนำสายใหม่มาต่อ parallel ช่องที่ สอง ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ สาม มาเข้า parallel ช่องที่ หนึ่ง ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ หนึ่ง ของเราครับ
หลังจากนั้นให้เราดันสวิตช์ของอินเวอร์เตอร์ตัวที่ หนึ่ง มาด้านหน้า
แบบนี้
ส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวที่ สอง ให้เราดันไปด้านหลังอินเวอร์เตอร์นะครับ ส่วนตัวที่สามเนี่ยให้ดันมาด้านหน้าของอินเวอร์เตอร์นะครับเท่านี้นะครับผมเราก็เหลือแค่การตั้งค่าในตัวเครื่องแล้วครับ
เพียง
เริ่มจากอินเวอร์เตอร์ตัวแรกกันก่อนเลยครับ ให้เรากด Enter ค้างนะครับผม ไปที่หน้าเมนู เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด down ลงมานะครับ ไปที่เมนูที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้านบนตัวหนังสือเขาจะเขียนคำว่า parallel และให้เราเลือกเป็น หนึ่ง พี เอช นะครับ หลังจากนั้นกด Enter เขาจะขึ้นมาให้เลือก P นะครับผม อันนี้ให้เราเลือก พี หนึ่ง เพราะว่าเป็นเครื่องที่ หนึ่ง นะครับ จะแชร์แบตเตอรี่หรือเปล่า ของผมจะตั้งเป็นแชร์แบตเตอรี่ไว้ เพราะว่าทุกเครื่องใช้แบตร่วมกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต่อแบตแยกเข้าแต่ละเครื่องให้ตั้งเป็น disable ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากด Enter เรียบร้อยครับ เครื่องที่ หนึ่ง เครื่องที่ สอง เราก็ตั้งค่าเหมือนกันเลยครับ และสำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรืองงๆนะครับผมตอนติดตั้งเนี่ยค่อยโทรหาผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการตั้งค่าให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทดสอบระบบโดยการนำมาชาร์จแบตเตอรี่โดรนกินไฟเยอะมากๆครับ ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน วัตต์เลยครับ อินเวอร์เตอร์ LuxpowerTek สาม เครื่องของเราบอกเลยครับว่าเอาอยู่สบายๆครับ อันนี้ยังไม่รวมโหลดในบ้านของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหลดในบ้านของลูกค้ากันว่ามีอะไรบ้าง เดินมาที่แรกก็จะเห็นไฟแสงสว่างทั่วห้องเลยนะครับ ไฟแสงสว่างตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยจะเปิดไม่สว่างขนาดนี้นะครับ เพราะว่าไฟตกนั่นเองครับ แต่ตอนนี้นะครับไฟเราสว่างจ้าแล้วนะครับผมบอกเลยครับว่าแสบตากันเลยทีเดียว แล้วก็มีแอร์ในห้องทานข้าวนะครับ แล้วก็แอร์ในห้องนอนนะครับ ยังมีอีกนะครับผมแต่ผมอัดมาแค่นี้ก็พอสำหรับใครที่สนใจสินค้าหรืออยากติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ก็สามารถติดต่อได้ใต้คลิปนี้เลยครับ